เตชะค่ะ
ท่านผู้มีเกียรติครับและใบหน้าหวานหวานจะได้ฉายฉานอีกครั้งหนึ่งในวันที่ 6 หมายเลข 9 ครับ
หมายเลข 9 สุวีนาเหล็กเทศ ยินดีด้วยนะคะ
ไม่มีอะไรที่รั้งเธอไว้ได้ครับหมายเลข 39 ครับ
หมายเลข 39 สิริขวัญพันอุโมงค์ค่ะ
เอาเลยครับ ท่านผู้มีเกียรติครับ สาวลำพูนหน้าหวานได้เบิกบานวันที่ 6 ครับหมายเลข 31 ครับ
หมายเลข 31 วีนัทนันทชัยค่ะ
และผู้ที่ผ่านเข้ารอบท่านต่อไปนะครับเธอบอกว่าก่อนประกวดเป็นกังวลมากเพราะต้องนำเพื่อนๆออกมาคนแรกครับหมายเลข 2 ครับ
หมายเลข 2 วิชดามูลตามาค่ะ
เชื่อว่าความกังวลของเธอคงมาลายหายไปนะครับ ท่านผู้มีเกียรติครับและผู้ที่ผ่านเข้ารอบท่านต่อไปครับเหมือนยกภูเขาออกจากอกครับหมายเลข 32 ครับ
32 สุวสาวิปันเขตค่ะ
ยินดีด้วยนะครับ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับโอกาสในการเข้าใกล้มงกุฎของเธอใกล้เข้ามาทุกขณะนะครับขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 8 ครับ
หมายเลข 8 ธนพรโพธาทิพย์ค่ะ โอ้โหกำลังใจเยอะทีเดียวนะคะสาวเชียงใหม่คนนี้
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ มงกุฎนกยูงเพชรจะเป็นของเธอหรือไม่วันที่ 6 วัดกันดูครับหมายเลข 10 ครับ
หมายเลข 10 กัญญาพัฒน์ปิงใจค่ะ นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยพายัพนะคะ
ใช่นะครับ เธอจะได้เป็น1 ใน 5ของนางสาวเชียงใหม่นะครับปี 2557 หรือไม่หมายเลข 35 ครับ
หมายเลข 35 สุภัตราขัดวิชัยค่ะ สาวจากสาขาพัฒนาชุมชนนะคะ
ท่านผู้มีเกียรติครับเธอจะได้มีโอกาสไปตอบคำถามในรอบ 5 คนสุดท้ายหรือไม่ วันที่ 6 ได้รู้กันครับ หมายเลข 3 ครับ
หมายเลข3สิริขวัญพรหมจิตค่ะ นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะคะ
และเวทีแห่งนี้ไม่ทิ้งเธอครับ หมายเลข 11 ครับ
หมายเลข11สุพิชาอุดมบุตรค่ะ สาวจากจังหวัดพะเยานะคะ
มาจากน้ำกว้างนะครับจังหวัดพะเยานั่นเองครับ ท่านผู้มีเกียรติครับเวทีนี้ก็เป็นบทพิสูจน์อีกหนึ่งบทนะครับว่าสาวลำพูนก็ไม่แพ้เชียงใหม่หมายเลข 29 ครับ
29ชพัฒน์โบโชติค่ะ น้องจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ด้วยนะคะ
ใช่นะครับ และเวทีนี้ก็ยังให้โอกาสลุกขึ้นครับหมายเลข 5 ครับ
หมายเลข5สาริกาปอเบิร์นะคะจากสาธิตมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ
ท่านผู้มีเกียรติครับสวยด้วยใสด้วยนะครับและพร้อมที่จะก้าวเป็นนางสาวเชียงใหม่ด้วยครับหมายเลข 13 ครับ
13ไอราวงคมค่ะ นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏขออภัยค่ะมหาวิทยาลัยพายัพนะคะ
สปอตไลท์ทุกดวงจับจ้องไปที่เธอครับสาวงามหมายเลข 36 ครับ
36วรลักษณ์ใจจาค่ะ
โอ้โหกองเชียร์หมายเลข 36 เนี่ยลุ้นจนเท้าเกร็งมือเกร็งไปหมดแล้วนะครับ
นี่กองเชียร์จากเชียร์ลีดเดอร์ของนวมินทร์ป่ะคะ
สาวน้อยจากนวมินทร์นะครับ อายุแค่ 18 ปีเท่านั้นครับ เอาละครับและผู้ที่ผ่านเข้ารอบท่านต่อไปครับขอแสดงความยินดีกับ สาวแม่โจ้หมายเลข 28 ครับ
หมายเลข 28 นรมนนุ่นไทยสงฆ์ค่ะ
เอาละครับตอนนี้ที่ว่างบนเวทีเหลือจำกัดนะครับ และผู้ที่ผ่านเข้ารอบท่านต่อไปนะครับวันที่ 6 มกราคมเราจะได้พบเธออีกครั้งหนึ่งได้แก่หมายเลข 15 ครับ
15 พิชานันท์ชูศรีนะคะสาวเชียงใหม่จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ค่ะ
เอาละครับตอนนี้นี่นะครับความตื่นเต้นเนี่ยคือจำนวนของผู้ที่จะผ่านเข้ารอบมีน้อยลงแต่ความตื่นเต้นของสาวงามเนี่ยกลับเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ค่ะใช่แล้วนะคะรู้สึกได้เลยนะคะถึงอุณหภูมิบนเวทีแห่งนี้นะคะ
ใช่นะครับและผู้มีเกียรติครับเวทีนี้ต้องการเธอครับหมายเลข 25 ครับ
25 วันธนีฟักแก้วค่ะ สาวจากสาขาการท่องเที่ยวโรงแรมนะคะจากราชภัฏเชียงใหม่ค่ะ
และผู้ที่ผ่านเข้ารอบท่านต่อไปนะครับ ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 20 ครับ
20 สิตางพัฒน์อมรนาคนะคะ คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยพายัพค่ะ
เอาละครับ ตอนนี้ที่ว่างบนเวทีเหลือเพียงแค่หนึ่งที่เท่านั้นนะครับ โอกาสที่สาวๆจะทำความฝันให้ประสบความสำเร็จนั้นมีเท่ากันครับ เป็นหนึ่งคนที่จะสานฝันต่อได้แก่หมายเลข อะไรดีครับ หมายเลข 24 ครับ
24 สุวนันท์คำวงศ์ค่ะ น้องนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสาขาภาษาญี่ปุ่นนะคะ
ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ผ่านเข้ารอบ 20 คนนะครับ
และขอเสียงปรบมือสำหรับผู้ที่ผ่านการคัดเลือกเข้ามาในรอบ 30 หมายเลขด้วยนะคะเชิญน้องๆพักผ่อนได้เลยนะคะ
อีก 10 หมายเลขที่เหลือนี่นะครับวันนี้ทุกท่านทำดีแล้วก็ทำอย่างสุดความสามารถที่สุดแล้วนะครับ
ค่ะ